สวัสดีครับ ผมเด็กชายกายวิทย์ เข้าครอง
กับผมนายกิติศักดิ์เข้าครองวันนี้ได้เอาพระหลวงปู่ทิมวัดหานไร่ ฝังตะกรุดทองคำนะครับ เอามาให้ทุกท่านได้ประดับรับชมว่า พระสมเด็จพระหลวงปู่ทิมวัดหานไร่ที่ท่านได้สร้างไว้หลายๆพิมพ์หลายๆยุคหลายๆสมัยตั้งแต่ เก่าตั้งแต่โบราณว่าเนื้อเป็นยังไงนะครับ ให้ทุกท่านได้ประดับรับชมรับฟังนะครับ ครับพระนี้ก็เป็นพระ หลวงปู่ทิมนะครับ ที่ท่านได้สร้างไว้หลายยุคหลายสมัยนะครับ ตั้งแต่ยุคโบราณนะครับ แต่องค์นี้ท่านได้ปลุกเสก ให้กับ วัดอื่นก็มีนะครับ วัดหนองกาน้ำนะครับ แล้วองค์นี้ฝังด้วยตะกรุดทองคำแท้ๆนะครับ เห็นไหมครับ เป็นทองคำแท้ๆเลยนะครับเห็นไหมครับ ทองคำแท้ๆนะครับ พอยุคสมัยนั้นทองคำยังไม่แพงนะครับ แล้วเงินก็มีค่านะครับ สมัยนั้นเงินบาทหนึ่งมีค่านะครับ เขาบอกว่าคนที่ทำบุญในยุคนั้นทำสลึงหนึ่งบาทหนึ่งนะครับทำ10-20 บาทนะครับ สมัยนั้น ก็ถือว่าทำบุญเยอะมากนะครับ เพราะว่าคนสมัยนั้นเงินหายากนะครับ แล้ว ของหลวงปู่ทิมวัดหารไร่นะครับ พระของท่านที่ได้ มวลสารของท่านที่ได้ทำมานะครับ ท่านทำมาเพื่อแจกจ่ายนะครับ แจกจ่ายกับคนที่มีจิตใจศรัทธาทำนุบำรุงศาสนานะครับ ท่านก็ได้แจกจ่ายให้ฟรีๆนะครับทำมาเพื่อแจกจ่าย ในยุคสมัยนั้นนะครับ แจกจ่ายแล้วทุกคนก็เอามาเพื่อ มา บูชานะครับ แล้วเกิด พุทธคุณ เกิด มีพุทธคุณแล้วก็ทำมาค้าขายดีมีเงินมีทองมีโชคมีลาภมีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ จึงได้มีชื่อเสียงถึงทุกวันนี้นะครับนี่ครับพระท่านนะครับเห็นไหมครับคาบนะครับมีคาบนี่คือคาบผงพายนะครับคาบผงพายนะครับ มีคาบผงพายนะครับ พระนี่สร้างอายุมากกว่า50ปีนะครับ48หรือถึง50ปีนะครับ ก็จะเริ่มจะมีคราบแคนไซต์นะครับคราบน้ำปูนคราบน้ำว่านนะครับออกมาครับเห็นไหมครับทับถมนะครับเห็นไหมครับเริ่มมีทับถมแต่ว่ายังไม่แกร่งนะครับยังไม่แกร่ง ยังไม่แกร่ง นะครับยังไม่แกร่งยังมีคราบนะครับคราบแป้งคราบน้ำปูนคราบน้ำว่านครับคราบน้ำอ้อยคราบ น้ำว่านของท่านมวลสารส่วนผสมของท่านนี่ครับเห็นไหมครับ คราบ พวกนี้จะเป็นคราบ คราบผงพายนะครับคราบผงพายนะครับนะครับคราบน้ำมันนะครับนะครับคราบน้ำมันนะครับ นะครับนี่คือมวลสารของท่านครับมวลสารหลักครับ พระพิมพ์ยุคเก่าๆส่วนมากจะเป็นผงพายนะครับผงพายนะครับ นะครับ นะครับนะครับพระอายุ50ปีนะครับเริ่มเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างทางกายภาพนะครับคือ นะครับเริ่มเปลี่ยนแปลงกันนิดหน่อยแล้วครับเห็นไหมครับเริ่มมีเปลี่ยนแปลงนะครับโครงสร้างเริ่ม มีรอยหดย่นย่อมีบิดเบี้ยวนะครับถ้าพระนี่อายุ500ปีถึง150ปีเนี่ยก็ความหดจะมีการหดย่นย่อมากกว่านี้ครับแล้วก็ คราบแป้งที่ ระเหิด ที่กรอบตกผลึกขึ้นมาก็จะเป็นคราบแคลไซต์นะครับก็เริ่มจะแข็งตัวแต่อันนี้อายุไม่ถึงยังไม่ถึง นะครับอายุเพิ่ง50กว่าปีขึ้นไปนะครับก็เริ่มจะ มีคราบยังไม่แข็งมากครับยังไม่แข็งมากยังมีเป็นขาวนวลอยู่ครับยังเป็นขาวธรรมดาอยู่ครับขาวธรรมดาอยู่นะครับนะครับเปรียบเทียบจากพระ50ปี100ปี150ปี คราบนี้คือบ่งบอกเลยครับ คราบพวกนี้เป็นคราบบ่งบอกว่าอายุนะครับว่าพระสร้างมากี่ปีนะครับ แต่พระอันนี้สร้างอายุประมาณ50กว่าปีนะครับประมาณ50ปีนะครับประมาณ บวกลบนะครับ50ปีบวกลบ นะครับ นะครับสวยมากครับพระหลวงปู่ทิม ท่านมีพุทธคุณมากนะครับ นะครับ สวยมากนะครับสวยสวยจริงๆครับสวยมากนะครับนะครับให้ทุกท่านได้เทียบเคียงได้ดูนะครับว่า พระหลวงปู่ทิม ของแท้ๆนะครับดูเนื้อข้างในครับต้องขยายด้วยกล้อง 1600x เท่านั้นครับถึงจะเห็นคราบแบบนี้ครับ เห็นคราบมีคราบผงพายนะครับคราบผงพายคราบมวลสารของสร้างขึ้นมานะครับมีด้วยอะไรบ้างครับนะครับจะแยกแยะนะครับถ้าคนรู้มวลสารของท่านก็จะมองออกว่ามวลสารอันนี้เม็ดนี้คือเม็ดอะไรคืออะไรนะครับจะมองออกนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังอีกนะครับ นะครับด้านหลังครับ นี่ครับเห็นไหมครับด้านหลังครับ นี่ครับ นี่ครับ พระของท่านจะแก่ไปด้วยผงพายนะครับ ผงพายเยอะๆครับผงพายเยอะๆมากนะครับ ครับผงพายเยอะครับ สวยครับ นี่ครับสวยมากครับ ครับสวยครับ ครับพวกนี่คือมวลสารนะครับมวลสารของท่าน มวลสารของท่านครับนี่คือมวลสารครับแป้งครับ ผงพุทธคุณทั้ง5ของท่านก็มีครับ ผงพุทธคุณทั้ง5นะครับคราบแป้ง ครับ ครับคราบแป้งครับ หลวงปู่ทิมนะครับ นะครับค่อยดูครับ สวยครับสวยครับอันนี้ยัน5ครับ สวยครับสวย สวยครับ นี่ครับให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอจบแค่นี้ ครับ ก็ถ้าถูกใจก็กดติดตามผมเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจเอาพระของเก่าๆลงให้ท่านทุกท่านได้ชมนะครับได้ดูนะครับ ว่าพระ เก่าอายุ50 ปี100 ปี150 ปี200 ปี 300-400 ปี700-800 ปี 1,000 ปี ของเก่า ว่าคราบแคนไซต์ หรือคราบเก่าคราบโบราณที่เขาทิ้งไว้ให้เราดูให้เราเทียบเคียงว่าเป็นยังไงนะครับ ก็อยากทุกท่าน ให้ชมให้เทียบเคียงนะครับให้ดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ